สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปฟังเรื่องราวของ มาร์ค มาร์เกซ ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาอยู่กับทีมเกรซินีจนถึงวันสุดท้ายที่ทำงานร่วมกัน โดยเป็นคำสัมภาษณ์จากมิเคเล่ มันชินีผู้จัดการทีมเกรซินีเรซซิ่งที่พูดไว้ในช่วงของการทดสอบรถที่บาร์เซโลนาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมันชินีเล่าว่า มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ ตั้งแต่วันแรกที่มาร์คเซ็นสัญญามาร่วมทีมกับเรา และเมื่อเขาได้ทดสอบรถเพียงรอบแรก เราได้เห็นดวงตาของเขา มันเปล่งประกาย และรอยยิ้มที่มีความสุข และเขาพูดกับเราว่า ผมชอบรถคันนี้ ซึ่งมันทำให้ผมและทีมงานทุกคนรู้สึกโล่งใจ และมั่นใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้ถูกต้องที่สุด โดยมันชินี่ก็ได้เล่าต่อว่า แม้ตัวเขาเองจะรู้อยู่แก่ใจว่าแชมป์โลกชาวสเปนจะอยู่กับพวกเขาแค่หนึ่งปีเท่านั้น แม้จะเป็นเพียงปีเดียว แต่เราก็ทำให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดได้ เราช่วยมาร์คได้เรียนรู้ และปรับตัวให้เข้ากับรถดูคาติอย่างดีที่สุด เพื่อเป้าหมายของเขาในทีมโรงงาน และพอมองย้อนกลับไปตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา มาร์ค มาร์เกซก็มีบทบาทสำคัญ ที่ช่วยผลักดันให้ทีมเกรซินี่ยกระดับของตัวเองขึ้นมา ไปอยู่ในแถวหน้าได้เช่นกัน เห็นได้จากการขึ้นโพเดียมได้บ่อยครั้งของมาร์เกซเอง และอีกบุคคลที่ช่วยให้มาร์ค มาร์เกซมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นคือแฟรงกี้ คาเชดี้ คู่เชฟคู่กายของมาร์ค มาร์เกซ ซึ่งแฟรงกี้ก็ได้อธิบายว่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาขี่ เราได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เขาเข้าใจ feeling ลักษณะของรถได้อย่างรวดเร็ว และสามารถให้ข้อมูลที่ละเอียดกับทีมช่างได้ทันที ซึ่งผมคิดว่านี่คือการทำงานของแชมป์โลกอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม แม้มาร์เกซจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเขาเองจะอยู่กับทีมเกรซินี่แค่ปีเดียวเท่านั้น แต่ความทุ่มเทในการทำงานของมาร์เกซไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย เขาใส่ใจทุกรายละเอียด ตั้งแต่การเตรียมตัว ทัศนคติที่ดี การวิเคราะห์ข้อมูลของสนามแข่ง ไปจนถึงการสื่อสารกับทีมงานทุกคน ซึ่งทุกอย่างที่เขาทำมันแสดงให้เห็นว่าทำไมมาร์ค มาร์เกซถึงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับดูคาติ เลโนโวทีมในฤดูกาลหน้า แทนที่จะเป็นฮอร์เก้มาติน แชมป์โลกคนล่าสุด ที่อยู่กับดูคาติมาอย่างยาวนาน และมีความคุ้นเคยกับรถดูคาติมากกว่ามาร์เกซเสียอีก ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครทราบได้ว่าผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ของมาร์ค มาร์เกซกับดูคาติทีมโรงงานจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ในส่วนตัวผมเชื่อว่าเหล่าแฟนๆของมาร์ค มาร์เกซก็อยากจะเห็น เอ็ม เอ็ม เก้าสิบสาม กลับมาคว้าแชมป์โลกได้อีกครั้ง และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ